สวัสดีครับผมเพิ่งกลับจากกรุงเทพครับสดๆร้อนๆเลยคือตอนนี้รถผมทุกคันนะผมพากลับบ้านที่สงขลาเรียบร้อยหมดแล้วเว้นแค่บังลมกับ 125S หัวเถิกนะครับจอดอยู่นะผมพาไปจอดที่สนามบินมา20 วันนะครับดีที่ไม่หาย เดี๋ยวคันนี้นะครับก็จะทำใหม่นะครับสเต็ปตอนนี้เป็น 66 ชัก 3 ครัชเท้า 4 วาล์วนะครับก็เดี๋ยวจะ up step เป็นจุดๆๆนะครับครัชมือ 4 วาล์วแล้วก็อยากได้สไตล์เป็นเหมือนขี่เล่นนะครับก็แอบแรงหน่อยนิดหน่อยก็ดีนะก็เดี๋ยวต้องเอาเครื่องลง นะครับ ตอนนี้เครื่องคันนี้น่าจะทำมาประมาณ2 ปีครึ่ง แล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปลื้อลงกันครับ โอ้ยผมก็ไม่ได้ยินตั้งนานแล้วเดี๋ยวน้องตาลสตาร์ทรถให้พี่หน่อย เอาเลยครับ ดังเหมือนเดิม <laughs> ดังเหมือนเดิม เฮ้ยทำไมมันดังจังอะช่างครับช่างทำไมมันดังจังอะ <laughs> ไม่ได้ยินนานโอ้ดังเว้ยโอเคไปรื้อต่อ
I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are have-nots, who are not as tough as me.
ตอนนี้รื้อเสื้อฝานะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ฝาก็ประมาณนี้ นะครับฝาสีวาล์วตัวทูนะครับลูกสูบก็มีรอย เบรกนะครับอันนี้ล่าง นี้บนครับ มา ประมาณนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรื้อกันต่อที่ร้านพี่รูนนะครับนี่ข้อครับ ก้าน GTO ชัก3นะครับไม่มีประเก็น มาต่อครับผมร้านพี่รูนตอนนี้รื้อ มัดไฟออกมาแล้วนะรถผมมัดไฟยังเป็นของบังลมเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราทำแถบใหม่เห็นไหม แถบใหม่นะครับทำลงไปที่ไอ้ล้อแม่เหล็กเนี่ย ดีครับดีครับหมุนให้ดูหน่อยครับ เนี่ยติ่งเราทำให้เหมือนกับปลาวาฬใช่ไหมตา แต่ว่าปลั๊กมันคือยังปลั๊กไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะปลั๊กยังเป็น S3 อยู่นะครับไอ้ปลั๊กตัวเนี้ย ก็ยังเป็น S3 ยังไม่ได้สลับครับแต่ว่าเราสามารถใส่กล่อง S4 ได้แต่ตาลไอ้ตัวเมื่อกี้ตัวอะไรนะเขาเรียกอะไรไอ้หัวจรวดใช่ไหม
ยังไม่อยู่ในนี้ผมยังไม่ถอด
อ๋อ โอเค ล้อแม่เหล็กของเรามีวันเวซิ่งนะครับตัวนี้ สั่งจากอินโด โซ่เดิมนะ อ่ะมาลื้อฝั่งคลัตช์ครับ เอาเลยครับช่างโอ้
นี่แต่ตบโดนกล้องเลย
โอ้ยตบเลยอุ้ยพี่ไม่ได้โดนกล้องไหมครับ
ไม่โดน
อ๋อไม่โดนนะครับ
อย่างดีก็โดนคนไทยครับ
โหด เอาไม่ตบอีกทีแล้วครับ
Professional เอ
อุ้ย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 
ตรงนาสะพล
โอ้โอ้ผ่าน ฝีมือหนัก ฝีมือหนัก สุดยอดเลยครับ
ไม่น่าจะขึ้นบอดี้
เอาใจไว้เดี๋ยวไอ้เนาะ
เอา พี่ครับผมไปยิงออกพี่ไปยิงเข้าไม่ได้นะครับ
ผมเป็นลืมครับเล่นฟุตบอลบ่อยครับ
อ๋อ ทำไมครับ อ๋อยิงโก เข้า อ๋อฝีมือหนัก ว้าวอู้ ว้าวของจริงว่ะ
แดนสี่ก็ดีเซฟมาก
เฮ้ย
7 ปีที่นาพู
มาครับ ตอนกลาง เอายางพันไว้นะ
ครับ
ไหนขอดูหลัดก้านหน่อยครับ เอาอยู่ฝั่งนู้น ให้น้ำตาลปักหน่อย M อะไรครับดูรหัสหน่อยเอาดูครับ M อะไร M3G ก้าน GTO แท้ครับ ประมาณนั้น อ่ะผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับไหนขอดูรูฉีดนี่นะรูไหนรูไหน รูนั้นใช่ไหม อันนี้หมายความว่ารูอะไรเดิมเลยไหม
ใช่
อ๋อแล้วแบบนี้แม่แล้ว แบบนี้มันเป็นรูเดิมขนาดเดิมเลยไหม
ขนาดเดิม
แล้วจริงๆมันต้องขยายไหมสำหรับรถลูกโตๆอ่ะ ต้องขยายไหม
ใหญ่ใหญ่
ต้องขยายใช่ไหมแสดงว่านี้ก็คือเดิม
เดิม
เรียบร้อย <laughs> ความร้อน130 140มาแบบง่ายๆ
มันต้องขยายมา
ไม่รู้นะแต่ไม่รู้ผมคิดเอาว่ารถเดิมก็คือรถเดิมแต่รถแต่งมันก็น่าจะต้องขยายคิดว่าอย่างนั้นนะเดี๋ยวไปดูข้อหน่อยเอาข้อมานี่แล้วไหนตัววัดล่ะตัววัด แดนเกียรติ เราดูว่าข้อนิ่งไหม อันนี้ข้อเดิมทำนะครับ คิดผมมา 3,000 3,000เท่าไหร่เนี่ย 3,200 3,400 3,600นี่แหละอันนี้แขนเดิมไหมล่ะ
เดิม
แขนเดิมเลยนะครับมีแค่ครอบโต นี่น่าจะ100 103 104นี่แหละ
ประมาณว่าจะ
นะครับประมาณ103ประมาณนั้นครับแล้วก็ก้านนั้นเป็นก้าน2จังหวะแท้นะครับ GTO รับรองได้ไม่เกิน 1,500
โอ้นิ่งอยู่นะ
นิ่งไหม
นิ่งอยู่นะ
อันนี้พูดจริงไหม
จริงแล้วดิกไม่กี่คิด
นิดเดียวใช่ไหมว่างั้น
มา
ดูฝั่งจานไฟด้วย ลองดูฝั่งจานไฟ อันนี้ใส่มา2 ปีครึ่งแล้วนะครับแต่ว่าวิ่งไม่เยอะหรอก หลักพันโลไม่กี่พันโลหรอก
ครั้งนี้บัตรนั้น
อ๋อครั้งนี้บัตรหน่อยๆอันนี้เราก็ตั้งใหม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ นิดหน่อยไปเลย
ขี้เกียจหนึ่ง สอง
นิดหน่อย
สามสี่ขีดครั้งนี้
โอเค แต่ว่าจานข้างจานไฟบิดเยอะกว่า ถูกต้องไหม ถูกต้อง เอากด ข้างนี้นิ่งใช่
สองขีด
แสดงว่าข้าง
สองขีดนี้
จานไฟ4ใช่ไหม มาดูรูปสูงเดี๋ยวน้ำตาลหมุนรอบๆเลย ให้ดูรอยติดอันนี้คือเบรกบน เบรกบนนี่เราจะหมายถึงอะไรความร้อนหรือว่าบางหรือยังไงนี่คือจะเบรกบนนะครับ
ใครได้ตาเลย
ไม่เต็มแล้วก็ล่าง นิดหน่อย โอเคหัวลูกก็ประมาณนี้เป็นลูก CBR ไซส์250นะครับ66 มิล แล้วก็เสื้อ เนี่ยมันเป็นเสื้อเดิมนะครับที่ร้านพี่โจทำให้นะครับ ก็คือเศรษฐี99นี่เสื้อเดิมครับเสื้อเดิมแท้ดูปอกหน่อยร้านดูปอกบอก ปอกประมาณนี้นะครับปอกนอกนี้น่าจะ70 71 72นี่แหละครับประมาณนี้นะครับ แต่แข็งอันใหญ่กว่าแข็งน่าจะ73 74นะครับแข็ง ไปดูฝาต่อครับ ฝาก็วาวประมาณนี้ อันนี้ถือว่าสวยไหมนั่น ได้ไหมได้ใช่ไหมอ๋อ อันนี้ไอดีไอเสีย นะครับประมาณนี้ ดูพอร์ตหน่อยพอร์ตไอดี พอร์ตไอดีอันนี้เปิดมาหรือเปล่าท่าน
เปิดมา
อันนี้เปิดมาใช่ไหม
เกามา
เก่าๆหน่อยแล้วก็ไอเสียครับ นี่ฝามันทำไว้สำหรับทำคาบูกับหัวฉีดนะครับ พอร์ตไอเสียก็ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู
น้องตัน
เช็ครูฉีดกันครับอันนี้เป็นแข้งปาวานใส่ในเวฟ125บังลมผมนะครับ
ไม่กด
66 ชัก 3เดี๋ยวให้พี่รูน
เข้าเลย
ให้ช่างรูน เช็ค รูฉีดน้ำมันนะครับว่ามันชนข้อชนก้านหรือว่าไม่พ้นเดี๋ยวไปดู
ลองแล้วพี่วิว
เอาไปเอา ลงก็
มาดูรูฉีดกันครับ
อ๋อ
เรียบร้อย ชนตับเต็มเต็ม ไม่โดนก้าน
มันจนเนี่ยมันกระเซ็นไปไหนวะ มันดิ้นไปหน้า มา
จุนเลยจริงมาทีนี้
อ๋อนา
อันนั้นกระเซ็น
เป็นมุมไหม
เป็นไอ้นู้นต้องทำจริงต้องทำจริง
มุมหน่อย
ดิน
ดูอีกรอบดูอีกรอบครับดูอีกรอบ
จริงจริงหมาผมจริงหมานิ้วจีผมอะไร
ดูอีกรอบดูอีกรอบ
มันจุนตับมั้ง
ไปครับ
จุน
ไป ปาบชนตับครับเต็มเต็มไม่โดนก้าน
จิบไม่
เรียบร้อย นี่แหละครับความลับ ของความร้อน130 140 องศา <laughs> มาดูอีกรอบดูอีกรอบดู ไปอีกรอบ เอาไปครับปาบเต็มเต็มชนข้อ ชนตับเต็มเต็ม รู้เรื่องมาครับช่างคาใจขออีกรอบนึง ไปครับช่าง มาชนตับครับเต็มๆเลย
จุดมั้ย
ชนสิครับ ชนตับมันไม่โดนก้านเลย ส่องไฟหัวก้านให้ดูหน่อยครับต้าส่องไกลไฟหัวก้านนี่โอ้โหดำปึ๊ดเลย
ดำเลย
แต่ดูครับก้านข้างล่างยังสีแดงส้มๆอยู่แต่หัวก้านนี่ดำปึ๊ดแล้ว ปาบเห็นไหมชนตับ ชนตับครับไม่โดนก้าน เรียบร้อยดูเรื่อง เดี๋ยวเราค่อยทำใหม่กันเนาะ
ว่ามัน
ก็ชัดเจนนะครับผมว่ารูฉีดแข้งของปาวานเนี่ยมันฉีดเฉียงนะครับซึ่งมันไม่โดนก้านไม่โดนกระโปรงใต้ลูกสูบเลยก็ทำให้ความร้อนขึ้นนะครับก้านสีข้างล่างยังสวยแต่ปลายก้านดำแล้วนะครับถ้าขี่มากกว่านี้อัดมากกว่านี้นะครับโอกาสที่จะขาดทิ่มแข้งสูงนะครับก็ข้อเหวี่ยงนี้อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับทำมาประมาณ 3,600 บาทนะครับเป็นแขนเดิมเลยนะครับลูกปืนเดิมด้วยนะครับค่าทำตับกับก้านนะครับ 3,600 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับผมคลิปนี้ก็ลื้อให้ดูกันแล้วคาใจอยู่ตั้ง2 ปีครึ่งแล้วนะครับผมสวัสดีครับ
Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people.